สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สะพานถล่ม ย้อนคำทำนาย นอสตราดามุส เมืองไทย เคยบอกไว้เกิดขึ้นจริง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์ อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ โหรชื่อดัง หรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็น โดยเฉพาะในเรื่องของดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วม ต่างๆ มักจะเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าไม่ถูกต้องในเดือนนั้นๆ ก็จะเกิดล่วงหน้า หรือหลังจากนั้นไม่เกิน สาม เดือน ล่าสุดไทยรัฐทอล์กย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่ม โดยบางช่วงบางตอนที่ยกมาเป็นการเตือนในเรื่องที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อเตือนสติให้ระวังและมีวิจารณญาณในการอ่าน ซึ่งนอสตราดามุสกล่าวว่า เหตุการณ์ใหญ่ต้องระวัง ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวโดยรวมทั่วโลกและประเทศไทยนะครับ แผ่นดินไหว สึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน จะมีการเกิดสึนามิในอ่าวไทยในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เรานั้นตกใจ เพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวัง กรุงเทพก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำท่วมปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติ เป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำท่วมการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยเช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์ โหรโสรัจจะจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่า ไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริง แต่อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรจะเกิดเราก็ห้ามไม่ได้ ไทยรัฐทอล์กขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่มด้วยนะครับ คำทำนายหมอปลายพายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทยอันตราย ติดคุกปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก คำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายประกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไร หากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่อย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง สะพรึงหลวงปู่สังวาลเขมโก เผยคำทำนายเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่ในไทย สุดสะพรึงกับคำทำนายเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลเขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรีว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งคำทำนายได้บอกเล่าผ่านหลวงพ่อสนอง เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ มีรายละเอียดดังนี้ ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง หนึ่ง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น่ะ น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย ให้เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน และไฟดับหมด เงินจะไม่มีค่า ไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้จะดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน สอง ท่านบอกหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี กวยได้เลยนะ ไปสระบุรี ไปเขาใหญ่จะไม่ตาย คลื่นยักษ์ เมื่อมาถึงชลบุรี ท่วมภูเขาเลย ท่วมไปจนถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี่น่ะ เรานั่งพื้น น้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ สาม จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุก ทุกหย่อมหญ้าเลยนะ สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน มันเป็นกรรมของคนไทย วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีน่ะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นมาอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรีน่ะ เราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงพ่อสังวานอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้วเนี่ย สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวานพูดเรื่องของอนาคตให้ฟังต่อไป ว่าให้เตรียมตัวไว้ ซึ่งหลวงพ่อสนองเคยเปิดเผยว่า พอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้ จนเกิดสึนามิ แล้วก็มีคนตายเยอะ ตอนนี้น่ะ เหลือเพียงแค่สองเรื่องคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ ที่คนจะตายเยอะ ท่านเตือนให้ระวัง ไม่ต้องการให้ตื่นตระหนก ซึ่งคำทำนายนั้นสอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการสงบด้วยโรคไตวาย และโรคหัวใจ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนธรรมกิจสุนทร ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สิริรวมอายุได้ หกสิบแปด ปี พรรษา สี่สิบแปด คำทำนายจากสินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุล ทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไว้ดังนี้ มีรัฐประหารหรือไม่ สินแสตอบว่ายังไม่รู้ เพราะยังไม่ถึงเวลาตอนนั้น รู้แค่ว่าตอนนั้นมีเรื่องหนักๆเกิดขึ้น ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงเมือง หกเจ็ด มังกรอาละวาด ดวงเมืองปีนี้อาจารย์บอกว่าเป็นปีกระต่าย ปีแห่งการประนีประนอม ปีแห่งมะโรงเป็นธาตุไม้ เศรษฐกิจพอไปได้ แต่จะวุ่นวาย มังกรอาละวาด พรรคก้าวไกลจะอาละวาดไหมล่ะ มันต้องมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมา แต่ใครจะทำหรือไม่ ผมไม่รู้ บางเรื่องเราก็ไม่รู้ จริงๆ พรรคก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะเขาเป็นคนหนุ่ม ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ตรวจสอบไม่ว่าใครจะเป็นพรรคพวกใคร ทำให้พวกทุจริตกับบ้านเมืองกลัวแล้ว ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านเกิดปีมะแม เดือนมะเมีย วันมะโรง พื้นฐานชะตา เป็นแพะรับบาป สุดท้ายตัวเองต้องมารับกรรม รับปัญหาแทนคนอื่น อายุอยู่ในขั้น ห้าสิบหก ขึ้น ห้าสิบเจ็ด อยู่ในช่วงดวงดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไร ปีนี้เป็นปีสมพงษ์ดี ดีไม่ดีนะ อาจจะกลับไทยอีกคนก็ได้ เพราะช่วงนี้ดวงดี ประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านเป็นคนใจดี ฉลาด และจำได้แม่น แต่ปีนี้ท่านอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ถือว่าเข้าเคราะห์ และเป็นปีชงด้วย ประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านอายุ หกสิบเก้า ย่าง เจ็ดสิบ ปี เป็นปีมะเมีย ท่านพ้นเคราะห์ตั้งแต่กรกฎาคม ประกาศวางมือแล้ว ลงจากตำแหน่งอย่างสวยงาม ไม่แน่ว่าชาติต้องการก็อาจจะต้องกลับมาอีกที